สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อที่1ถึงข้อที่5ครับพระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อที่1ถึงข้อที่5โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าและเมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่7ในสวรรค์ก็เกิดความเงียบขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ที่ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้านั้นได้รับมอบแตร7คันและทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำออกมาและยืนอยู่ที่แท่นบูชาพระเจ้าประทานเครื่องหอมมากมายแก่ทูตองค์นั้นเพื่อให้ถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหมดบนแท่นบูชาทองคำที่อยู่หน้าพระที่นั่งนั้นและควันเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลายจากมือทูตสวรรค์สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วทูตสวรรค์องค์นั้นก็นำกระถางไฟไปและเอาไฟจากแท่นบูชามาใส่จนเต็มแล้วโยนลงบนแผ่นดินโลกทำให้เกิดฟ้าร้องเสียงครืนครืนฟ้าแลบและแผ่นดินไหวพี่น้องครับพระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของคำอธิษฐานนะครับคำอธิษฐานของธรรมิกชนก็ลอยขึ้นไปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าลอยขึ้นไปสู่พระพักตร์พระเจ้าครับลอยขึ้นไปพร้อมกับควันจากแท่นบูชานั่นเองควันเครื่องหอมที่ลอยขึ้นไปพี่น้องครับคำอธิษฐานของเราก็เปรียบเสมือนกับเครื่องหอมนะครับที่ลอยขึ้นไปแต่มีความสำคัญมากยิ่งกว่านั้นก็คือว่าการอธิษฐานนั้นหรือการที่เราถวายคำอธิษฐานคำอธิษฐานของเราและการถวายคำอธิษฐานของเราโดยทูตสวรรค์นั้นเกิดขึ้นตอนช่วงเงียบครับ ฟ้าสวรรค์เงียบไปทูตสวรรค์เงียบไปพี่น้องครับเราคงทราบดีนะครับว่าในพระธรรมวิวรณ์นั้นในช่วงที่เกิดวิบัติต่างๆภัยพิบัติต่างๆพระคัมภีร์ได้นำเสนอเป็นซีรีส์นะครับซีรีส์หมายความว่าเป็นลำดับขั้นตอนลงไปตรา7ตราแตร7คันขัน7ใบ เรียกสั้นๆว่าตราแตรและขันตราแตรขันนี่เองนะครับระหว่างตราไปแตรนั้นพระคัมภีร์บันทึกไว้ในบทที่8ของพระธรรมวิวรณ์นี้นะครับบันทึกว่าสวรรค์นั้นก็เงียบไปชั่วขณะหนึ่งเมื่อพระเยซูซึ่งพระองค์เป็นพระเมษโปดกได้ค่อยๆแกะตราที่1ก็พบกับภัยพิบัติอย่างหนึ่งตราที่2ก็พบกับอย่างที่2เรื่อยมาครับจนกระทั่งถึงตราที่7ตราที่7นั้นก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากตราเป็นแตรครับจากตราเป็นแตรเพราะฉะนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านนี้เองพี่น้องครับจึงเป็นความสำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะช่วงเปลี่ยนผ่านของตราที่7นั้นก็คือช่วงที่สวรรค์เงียบไปครับเมื่อสวรรค์เงียบไปพระคัมภีร์บรรยายครับว่าสวรรค์เงียบไปครึ่งชั่วโมงแปลว่าอะไรครับแปลว่าในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง เงียบหมดครับโฟกัสไปที่เรื่องของกระถางไฟทองคำนั่นเองซึ่งกระถางไฟทองคำนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอธิษฐานนั่นเองครับพี่น้องครับคำอธิษฐานของพวกเราก็เปรียบเสมือนกับเป็นเครื่องหอมที่ถวายบูชาแด่พระเจ้าคำอธิษฐานประกอบด้วยอะไรครับพี่น้องครับคำอธิษฐานประกอบด้วยคำสรรเสริญคำถวายเกียรติคำสารภาพบาป การทูลขออภัยโทษจากพระเจ้าการขอรับการชำระให้บริสุทธิ์และที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าการทูลขอวิงวอนหรืออธิษฐานวิงวอนคำอธิษฐานวิงวอนนั้นประกอบไปด้วยอะไรครับประกอบไปด้วยความเจ็บปวดคำถามตลอดจน การที่เราอธิษฐานเกี่ยวกับชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บของเรา ความเจ็บปวดของเราทั้งเจ็บปวดฝ่ายร่างกายและเจ็บปวดฝ่ายจิตใจคำอธิษฐานทุกชนิดครับของธรรมิกชนที่เป็นลูกของพระเจ้าแล้วพี่น้องครับก็จะเหมือนกับเครื่องเผาบูชาเครื่องหอมบูชาที่ลอยขึ้นไปสู่เบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับดังนั้นเองเราจึงเห็นความสำคัญของการอธิษฐานนะครับว่าความสำคัญของการอธิษฐานนั้นมีมากขนาดไหนทำให้สวรรค์เงียบอยู่ แม้คำอธิษฐานเพื่อผู้ที่ข่มเหงเราพี่น้องครับก็เป็นคำอธิษฐานที่เหมือนกับหรือเท่ากับเครื่องหอมบูชาที่ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับเมื่ออัครทูตยอห์นได้เห็นล่วงหน้าถึงการเชื่อมโยงและการเชื่อมโยงนี้เป็นการเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างโลกที่มองเห็นกับโลกที่มองไม่เห็นนะครับก็คือโลกทางกายภาพและโลกทางจิตวิญญาณพี่น้องครับนับว่าเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นมากนะครับถือว่าเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเพราะว่าพระคัมภีร์บันทึกว่าสวรรค์ยังเงียบเลยครับสวรรค์นั้นเงียบงันทูตสวรรค์ทั้ง7กับแตรทั้ง7ยืนคอยอยู่ครับยืนคอยอยู่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว ความเงียบเข้าปกคลุม ราวกับทั้งสวรรค์กำลังเงี่ยหูฟังครับ เงี่ยหูฟังอะไรครับ คำอธิษฐาน ของพวกเรา พี่น้องครับ ทูตสวรรค์รวบรวมคำอธิษฐานทั้งหมดของประชากรของพระเจ้ารวมทั้งของเราด้วยครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วคำอธิษฐานนั้นก็มีทั้งความโกรธคำสรรเสริญการคร่ำครวญ คำระบายถึงความเจ็บใจการถูกทอดทิ้งความสิ้นหวังพี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ครับผสมผสานกันเป็นคำอธิษฐานของพวกเราครับเป็นคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหมดและขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้เห็นความสำคัญพระเจ้าได้ห่วงใยเราพระเจ้ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่พระเจ้าก็ยังเปิดโอกาสให้เราอธิษฐานเพื่อคำอธิษฐานนั้นจะเป็นเครื่องหอมครับจะเป็นเครื่องหอมจริงๆครับพี่น้องคำนมัสการการสรรเสริญการที่เราพูดกับพระเจ้าเป็นคำอธิษฐานนั้นเป็นเครื่องหอมที่ถวายแด่พระเจ้า พี่น้องครับ การถวายต่อบัลลังก์เบื้องบัลลังก์ของพระเจ้ามีความสำคัญนะครับ ความเงียบ ก็ถูกทำลายลงเมื่อคำอธิษฐานอันหอมหวนนั้นได้ถูกโยนลงมายังแผ่นดินโลกทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องทำให้เกิดเสียงกึกก้องทำให้เกิดเสียงคลื่นคลื่นฟ้าแลบแวบวับแผ่นดินไหวพี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ชัดเจนนะครับ จนกระทั่งมีนักเขียนคนหนึ่งชื่อวอลเตอร์วิงได้ให้ความเห็นในสวรรค์ฉากนี้นะครับเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์เป็นของผู้ร้องทูลอธิษฐานประวัติศาสตร์เป็นของผู้ร้องทูลอธิษฐานครับ ผู้ที่ร้องทูลอธิษฐานนั้นก็คือเป็นผู้ที่ความเชื่อของเขากลายเป็นอนาคตผู้ที่ความเชื่อของเขากลายเป็นอนาคตพี่น้องครับประวัติศาสตร์จะเป็นของเราผู้ร้องทูลอธิษฐาน พวกเรานั้น เป็นผู้ที่ความเชื่อของพวกเรากลายเป็นอนาคตครับพี่น้องครับข้อความนี้เป็นข้อความที่ดีมากๆเสริมกำลังหนุนใจเราให้เราอธิษฐาน อธิษฐานสามารถเปลี่ยนและกลายเป็นประวัติศาสตร์พี่น้องครับเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างในปัจจุบันนี้เพื่อที่จะเป็นประวัติศาสตร์ในอนาคตความเชื่อของเราครับจะกลายเป็นอนาคตครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอให้เราคุกเข่าอธิษฐาน อธิษฐานเผื่อตัวเราเองที่จะเดินอยู่ในทางของพระเจ้า เดินอยู่ในวัตถุประสงค์ที่พระองค์ได้ทรง กำหนดไว้ให้กับเรา อธิษฐานเผื่อครอบครัวของเรา อธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรา อธิษฐานเผื่อ ผู้ที่เรารัก และอย่าลืมอธิษฐานเผื่อผู้ที่ต่อต้านเรา อธิษฐานเผื่อ ผู้ที่ข่มเหงเรา และอธิษฐานเผื่อศัตรูของเราพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ พระวจนะของพระเจ้าได้โน้มนำ ให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการอธิษฐานครับ พี่น้องลองจินตนาการดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่างแท้จริง โดยการรักศัตรูและอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงเรา พี่น้องครับถ้าเราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงเราอธิษฐานเผื่อศัตรูอะไรจะเกิดขึ้นครับ พี่น้องครับเรากำลังบอกคุณพ่อของเราบนสวรรค์ถึงศัตรูของเราเรากำลังบอกพระบิดาบนสวรรค์ซึ่งเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็น King of Kings นั่นเหมือนกับว่าเรากำลังเข้าออกสวรรค์เพื่อทูลต่อ King of Kings ของเราเพื่อทูลต่อพ่อของเราเปรียบได้ว่าเรากำลังเข้าออกสวรรค์ครับเรากำลังเข้าออกวังเข้าออกสวรรค์ของพระเจ้าของพ่อของเราของจอมกษัตริย์ King of Kings นี่เองในนามของใครครับในนาม ของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเพื่อใครครับเพื่อคนเหล่านั้นที่ต่อต้านเราอย่างหนักและรุนแรงพี่น้องครับนั่นคือสิทธิพิเศษสูงสุดครับที่เราจะทำได้ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นั่นก็คือการอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าเมตตานะครับให้เราขยายวงแห่งการอธิษฐานเพื่อพระราชกิจของพระเจ้านอกจากเพื่อตัวเราเองแล้วนอกจากเพื่อครอบครัวเราเองแล้วเราจะต้องอธิษฐานเผื่อศัตรูของเราและเผื่อแผ่นดินของพระเจ้าให้แผ่นดินของพระองค์คริสตจักรของพระองค์นั้นมาตั้งอยู่ในโลกนี้อาเมน